สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับฟังคำแบ่งปันในวิดีโอนี้ทุกท่านนะครับ ผมพีทนะครับ เชื่อว่าผ่านคำแบ่งปันนี้พี่น้องจะได้รับข้อคิดและก็คำหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า หัวข้อที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้นะครับ ก็คือความชื่นชมยินดี ก่อนอื่นอยากจะเล่าเรื่องน่าสนใจของนกคีรีบูนและการขุดถ่านหินนะครับ นกคีรีบูนเนี่ยถูกเรียกว่าราชาแห่งเสียงเพลง ตามภาพที่ขึ้นเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าปกตินกคีรีบูนมันมักจะร้องเพลงเสมอ และเมื่อมันร้องเพลง มันจะมีอารมณ์ที่เบิกบานมากนะครับ ตั้งตัวตรงดุจดั่งนักร้องที่ยืนอยู่บนเวทีต่อหน้ามหาชน ทำให้การขุดถ่านหินในช่วงแรกๆเนี่ยที่เทคโนโลยียังไม่สูงมาก เขาก็ได้ใช้ประโยชน์จากเจ้านกตัวนี้นะครับ เพราะว่าการขุดถ่านหินทำให้เกิดก๊าซมีเทนที่อันตราย ซึ่งเป็นตัวทำให้เกิดระเบิดได้ และเนื่องจากเทคโนโลยียังไม่มากในตอนนั้นเนี่ย เมื่อก๊าซรวมตัวกันเยอะๆ เขาก็ไม่รู้ว่ามันถึงขนาดไหนแล้ว และถ้ามันถึงระดับอันตรายก็อาจจะทำให้เกิดระเบิดได้อย่างไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมครับ เขาจึงได้พาเจ้านกตัวนี้เข้าไปในเหมืองด้วย เพราะว่ามันมีความไวต่อคุณภาพของอากาศมาก หากนกสีเหลืองตัวนี้นะครับ ยังร้องเพลงอยู่ก็ถือว่ามีความปลอดภัยใช้ได้ผ่าน แต่ถ้าหากมันหยุดร้องเพลงเมื่อไหร่ มันเริ่มแน่นิ่ง แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยก๊าซในอากาศมีสูงขึ้น และเริ่มเข้าสู่ภาวะอันตราย พี่น้องครับ ความชื่นชมยินดีในชีวิตของคริสเตียนเนี่ย หลายๆ ครั้งก็เหมือนกับนกคีรีบูนนะครับ เมื่อความชื่นชมยินดีของเราเริ่มสูญเสียไป หัวใจของเราเริ่มหยุด ร้องเพลงถึงความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ก็อาจจะแสดงว่าเรากำลังเข้าสู่ภาวะอันตราย เพราะว่ามันง่ายมากๆในช่วงเวลานั้นที่มารจะเข้ามาล่อลวงเรา ให้หลงจากทางของพระเจ้า และเราก็จะขาดกำลังในการทำสิ่งดีที่พระเจ้าวางไว้นะครับ ผ่านบทเรียนนี้จึงขอให้พระเจ้าทำให้เราจะมีประสบการณ์ในความชื่นชมยินดีกับพระเจ้าร่วมกัน ไม่เป็นเพียงแต่ความเข้าใจเรื่องความชื่นชมยินดีเท่านั้น เพราะที่จริงถ้าเราดูตลอดพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงความชื่นชมยินดีในแง่ของ พจนานุกรม คือการอธิบายว่าความชื่นชมยินดีคืออะไร 1 2 3 4 พระคัมภีร์ไม่ได้เลือกวิธีนี้ แต่ว่าเมื่อพระคัมภีร์พูดถึงความชื่นชมยินดีนะครับ เต็มไปด้วยประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดี เต็มไปด้วยวิถีชีวิตของคนที่มีความชื่นชมยินดี เพราะฉะนั้นนะครับ ผ่านบทเรียนนี้ก็ขอพระเจ้าจะทรงทำให้เราได้มีความชื่นชมยินดี มีประสบการณ์ในความชื่นชมยินดีกับพระเจ้ามากขึ้น หัวใจของเราจะไม่หยุดร้องถึงความชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเรา ก่อนอื่นอยากจะนำพี่น้องอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้านะครับ ข้าแต่พระเจ้าในเวลานี้เราอธิษฐานพึ่งพาพระองค์ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับข้าพระองค์และกับพี่น้องที่เราจะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า และสิ่งนี้มาโดยพระคุณผ่านทางพระเยซูคริสต์พระเจ้า และขอให้เมื่อเราชื่นชมยินดีสูงสุดในพระเจ้าแล้ว พระองค์จะได้รับพระเกียรติสูงสุดในชีวิตของเรา เราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ พระเยซูพระเจ้าที่เรารักติดตามและรับใช้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนวันนี้จึงอยากจะพูดถึงมุมมองเกี่ยวกับความชื่นชมยินดีจากพระวจนะของพระเจ้านะครับจะเป็นมุมมองต่างๆที่ให้ข้อคิดให้คำหนุนใจกับเราเกี่ยวกับความชื่นชมยินดีจากพระคัมภีร์นะครับพี่น้องประการแรกนะครับถ้าพูดถึงความชื่นชมยินดีจากพระคัมภีร์นะครับเราจะพบว่าพระเจ้าปรารถนาให้เราชื่นชมยินดี เอเมนนี่คือประการแรกนะครับพี่น้องคำนี้เนี่ยเป็นคำที่แสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าไม่เพิกเฉยต่อความสุขของเราอันที่จริงครับถ้าเราดูตั้งแต่การทรงสร้างพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้มีความรู้สึกพระเจ้าสร้างให้เรารักได้อิ่มเอมใจได้เพื่อเราจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าผ่านการดำเนินชีวิตกับพระองค์ผ่านสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างและถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะครับก็มี หลายต่อหลายครั้งที่พระคัมภีร์พูดในพระคัมภีร์เดิมผมยกมาส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับพี่น้องสามารถดูไปพร้อมๆกับผมได้นะครับในสดุดี37ข้อที่4บอกไว้ว่า จงปิติยินดีในพระยาเวห์และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่านสดุดี67ข้อที่4บอกว่าขอให้ชาวประเทศทั้งหลายยินดีและร้องเพลงด้วยความชื่นบานสดุดี96ข้อ11บอกว่าจงให้ฟ้าสวรรค์ยินดีและแผ่นดินโลกเปรมปรียังมีอีกหลายข้อนะครับเรามาดูในพระคัมภีร์ใหม่กันบ้างนะครับในพระคัมภีร์ใหม่เองนะครับเราก็พบพระเยซูตรัสกับสาวกนะครับในยอห์นบทที่15ข้อ11นะครับพระเยซูบอกว่าเราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่านและให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม ในพระธรรมกิจการเราเห็นลักษณะหนึ่งของสาวกก็คือพวกเขาชื่นชมยินดีกิจการ13ข้อ12นะครับพวกสาวกเต็มด้วยความชื่นชมยินดีและเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในอีกข้อหนึ่งที่เราคุ้นเคยนะฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4บอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่16นะครับก็บอกว่าจงชื่นบานอยู่เสมอและยังมีอีกหลายครั้งนะครับที่ผมอาจจะยังไม่ได้ยกมาในตอนนี้นะครับแต่ว่าทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าพระผู้สร้างพระเจ้าที่รักเราปรารถนาให้เราชื่นชมยินดีไม่ว่าวันนี้เรากำลังเผชิญอะไรอยู่พระเจ้าไม่เพิกเฉยต่อความชื่นชมยินดีของผมและของพี่น้องนะครับแม้ความจริงที่เราพบก็คือ เราอยู่ในโลกที่ไม่สมบูรณ์ มันทำให้ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับที่เราจะชื่นชมยินดีในทุกเวลา มันไม่ง่ายเลยที่เราจะชื่นบานอยู่เสมอ แต่พี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ประหลาดใจในสิ่งที่เกิดขึ้น พระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่พระเจ้ารู้ว่าเราจะต้องเผชิญกับอะไรพระเจ้ารู้ว่าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคริสเตียนจะต้องเผชิญกับการข่มเหงหรือว่าโลกนี้จะเจอโรคระบาดความขาดแคลนปัญหาความสัมพันธ์ภัยสงครามความวิตกกังวลต่างๆจะทวีขึ้นในโลกและสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับคนไม่เชื่อเท่านั้นแต่มันส่งผลมาแม้ถึงกระทั่งผู้เชื่อด้วยเราเห็นว่าวิกฤตโควิดที่ผ่านมาก็ส่งผลในหลายๆด้านและส่งผลกระทบมาถึงคริสตจักรและผู้เชื่อก็ตามนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือท่ามกลางสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้พระเจ้ายังปรารถนาให้เราชื่นชมยินดีอยู่เพราะฉะนั้นเชื่อว่าความจริงในประการแรกนะครับจะย้ำให้เราว่าเราไม่ต้องท้อใจ ให้เราร่วมมือกับพระเจ้าและรักษาความชื่นชมยินดีไว้เสมอ พระเจ้าไม่ทรงเพิกเฉยต่อความชื่นชมยินดีของเรานะครับพี่น้องนั่นคือความจริงประการแรกที่พบในพระคัมภีร์นะครับพี่น้องประการที่2นะครับอยากจะทำให้เราได้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่าความชื่นชมยินดีเป็นประสบการณ์ไม่ใช่เป้าหมาย เมื่อเราดูพระวจนะพระเจ้านะครับพี่น้องเราจะพบว่าเป้าหมายเดียวที่พระเจ้าวางไว้ให้เราแสวงหาก็คือพระองค์เองความชื่นชมยินดีไม่ใช่สิ่งที่เรามุ่งแสวงหาไม่ใช่แบบนั้นในบทเรียนนี้ไม่ได้บอกว่าเราปรารถนาจะชื่นชมยินดีมากที่สุดเพราะว่าความชื่นชมยินดีเป็นสิ่งที่เรามุ่งแสวงหาและพระเจ้าเป็นเหมือนกับสิ่งที่มาช่วยให้เราไปสู่เป้าหมายคือความชื่นชมยินดีไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับพระเยซูต่างหากเป็นผู้เดียวที่เราแสวงหา มันมีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับในการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อแสวงหาความชื่นชมยินดีและการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อแสวงหาพระเจ้า ความชื่นชมยินดีมันเกิดขึ้นเมื่อเราแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่มาเพื่อนำเราไปสู่ความชื่นชมยินดีนะครับและเราเห็นว่าหลายๆครั้งความบาปความไม่สมบูรณ์ก็เกิดขึ้นเพราะว่าเรามีจุดหมายผิดจุดหมายของเราอยู่ที่ไหนในวันนี้นะครับประการที่2ก็อยากจะย้ำเราไว้นะครับว่าความชื่นชมยินดีเป็นประสบการณ์ไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราคือพระเจ้าและระหว่างทางที่เราเดินไปกับพระเจ้าในทุกๆวันทุกๆก้าวเนี่ยเราจะเต็มล้นด้วยประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้านะครับนั่นจึงนำไปสู่ประการที่3ที่อยากจะย้ำเรานะครับว่าความชื่นชมยินดีแท้เกิดขึ้นในพระเจ้าเท่านั้นเอเมนความจริงนี้อันที่จริงนะครับจะต้องถูกย้ำเราเสมอๆว่าความชื่นชมยินดีแท้เกิดในพระเจ้าเท่านั้นทุกๆวันเราต้องคอยเตือนตัวเองด้วยสิ่งนี้นะครับเพราะหลายครั้งการล่อลวง มันมักมาในรูปแบบของการนำเสนอสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าปรารถนามากๆเลยมันน่าพึงพอใจมากๆเลยมันทำให้เราชื่นชมยินดีมากกว่าในพระเจ้าอีกนะเนี่ย คือมันมาแบบแยบยลมากๆเลยนะครับพี่น้องดังนั้นความจริงนี้ขอให้เป็นความจริงจากพระเจ้าพระเจ้าที่จะคอยเตือนใจเราอยู่เสมอว่าความชื่นชมยินดีแท้ มีในพระเจ้าเท่านั้นในพระธรรมสดุดีบทที่16จะช่วยให้เราเห็นภาพนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับเพราะว่าพระธรรมสดุดีบทที่16เนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพที่แตกต่าง2ภาพระหว่างผู้ที่แสวงหาพระเจ้าและผู้ที่แสวงหาสิ่งอื่นคือผู้ที่ไม่ได้แสวงหาพระเจ้าและความชื่นชมยินดีของเขาเป็นยังไงผมอยากจะอ่านให้พี่น้องและพี่น้องสามารถดูไปกับผมได้นะครับสดุดีบทที่16ข้อ8ถึง9บอกว่า ข้าพเจ้าตั้งพระยาเวห์ไว้ตรงหน้าเสมอเพราะพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพเจ้าจึงไม่หวั่นไหวเพราะฉะนั้นใจข้าพเจ้าจึงยินดีและจิตวิญญาณก็เปรมปรีร่างกายของข้าพเจ้าก็อาศัยอยู่อย่างปลอดภัยนี่คือภาพแรกนะครับพี่น้องผู้ที่ตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอ พระคัมภีร์บอกว่า ใจของข้าพเจ้าจึงยินดีและจิตวิญญาณก็เปรมปรีแต่มีอีกภาพหนึ่งครับพี่น้องในสดุดีบทที่16เช่นเดียวกันนะอยู่ในข้อที่4บอกว่าแต่ผู้ที่หันหาพระอื่นความทุกโศกของเขาก็ ทวีขึ้น พี่น้องเห็นไหมครับว่า อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ในพระเจ้าอาจจะดึงดูดใจเราอาจจะชี้ให้เห็นว่ามันน่าสนใจแต่ว่าเมื่อเราหันไปหาสิ่งนั้นพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่หันไปหาพระอื่นหันไปหาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าเนี่ยความทุกข์โศกของเขาก็ทวีขึ้นมีตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆในเรื่องนี้นะครับพี่น้องก็คืออาดัมและเอวาในปฐมกาลใช่ไหมครับเขาถูกล่อลวงให้เห็นว่าต้นไม้นี้ดีน่ากินมันน่าปรารถนามันทำให้เกิดปัญญา การล่อลวงมันมักหยิบยื่นสิ่งที่น่าดูปรารถนากว่าน่าพึงพอใจกว่าสิ่งที่เราจะมีในพระเจ้าได้ซึ่งมันเป็นคำหลอกลวงทั้งนั้นนะครับเราพบว่าเมื่ออาดัมเอวาตกในหลุมพรางนั้นเกิดอะไรขึ้นครับความทุกข์โศกก็เกิดขึ้น แต่ว่าผู้ที่ตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอเนี่ยเขาจะมีความชื่นชมยินดีในสดุดีบทที่16ข้อ11ก็ทำให้เราเห็นนะครับบอกว่า พระองค์ทรงสำแดงวิถีชีวิตแก่ข้าพระองค์คือผู้ที่ตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอเนี่ยต่อพระพักตร์พระองค์มีความยินดีเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจนี่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะมันคือความเพลิดเพลินความยินดีที่เปี่ยมล้นและเป็นนิจ มันไม่ใช่อะไรที่เปราะบางว่างเปล่าที่เกิดเพียงชั่วครู่และจางหายไป เพราะฉะนั้นความชื่นชมยินดีแท้มีในพระเจ้าเท่านั้นครับวันหนึ่งเมื่อเราได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเราจะพบว่าไม่มีสิ่งใดเลยไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาพละกำลังความมั่งคั่งชื่อเสียงหรือผู้คน ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยไม่อาจนำความสุขที่มากกว่าเข้มข้นกว่า สร้างความพึงพอใจได้มากกว่าและถาวรกว่าความชื่นชมยินดีที่เราจะมีในพระเจ้าของเราได้ สาระสำคัญของความทุกข์คือการมองหาสิ่งดีอื่นภายนอกพระเจ้า เช่นเดียวกันนะครับสาระสำคัญของความชื่นชมยินดีแท้คือการแสวงหาพระเจ้าคือการตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอ นั่นคือประการที่3ที่อยากจะย้ำกับเราในผ่านคำแบ่งปันนี้นะครับก็คือความชื่นชมยินดีแท้เกิดในพระเจ้าเท่านั้น เราผ่านมา3ข้อแล้วนะครับพี่น้องวันนี้มี5ข้อนะครับต่อมาคือข้อที่4นะครับพี่น้องเรามีความชื่นชมยินดีได้โดยพระคุณผ่านทางพระเยซูให้เป็นความจริงที่มาถึงชีวิตของเรานะครับผ่านพระวจนะพระเจ้าในวันนี้ก็คือเรามีความชื่นชมยินดีได้ผ่านทางพระเยซูไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าเราเผชิญอะไรอยู่ขอให้เรามั่นใจเช่นนี้นะครับว่าเรามีความชื่นชมยินดีได้ผ่านทางพระเยซูเอเมนเพราะว่าเมื่อเรารู้นะครับว่าความชื่นชมยินดีแท้อยู่ในพระเจ้าเท่านั้นมาโดยการใกล้ชิดกับพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าไม่แสวงหาพระอื่นถ้าเอาตามมาตรฐานนี้นะครับพี่น้องต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราทุกคนสอบตกนะครับเพราะอันที่จริงในความเป็นมนุษย์คนบาป เราได้ตกหล่นจากความชื่นชมยินดีในพระเจ้าและกำลังไปสู่ความทุกข์ยากนิรันดร์ไม่มีใครเลยจริงๆที่จะแสวงหาความชื่นชมยินดีในพระเจ้ามากกว่าเงินทองเพศอำนาจหรืออะไรก็ตามที่จะแสวงหาความสุขได้ไม่มีใครมองเห็นเราทุกคนตาบอดทุจริต และโดยเชื้อโรคร้ายที่เรียกว่าความบาป มันทำให้หลายๆครั้งเราแสวงหาสิ่งอื่นมากกว่าพระเจ้า คือเรากำลังตกเป็นทาสของความชื่นชมยินดีของความสุขจอมปลอมในโลกนี้ แต่ โดยพระคุณพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ เรามีความสุขเรามีความชื่นชมยินดีแท้ในพระเจ้าได้โดยตัวเราเองเราไม่สามารถทำได้แต่ในพระเจ้ามันเกิดขึ้นได้เราขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือในพระธรรมโรมบทที่5ข้อ10ถึง11นะครับพี่น้องอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับบอกว่า ขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้าพระเจ้าได้ให้เรากลับคืนดีกับพระองค์ใช่ไหมครับในข้อ11ได้บรรยายว่าไม่เพียงเท่านั้นเรายังชื่นชมยินดีในพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้เป็นเหตุให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้าพี่น้องเห็นไหมครับว่าเมื่อพระเจ้ามาตายไถ่บาปพระเจ้าให้ชีวิตใหม่ให้ความรอดแล้วเนี่ยพระคัมภีร์บอกไม่ใช่เพียงเท่านั้นเรายังชื่นชมยินดีในพระเจ้าด้วยพี่น้องวันนี้ต้องบอกตัวเองว่าไม่ใช่เพียงเท่านั้นวันนี้เรารับความรอดมาแล้วไม่ใช่เพียงเท่านั้นพระเจ้ายังปรารถนาให้เราอยู่ในความชื่นชมยินดีกับพระเจ้าด้วยโดยความสุขที่อยู่บนรากฐานของพระคุณพระเจ้าทำให้ไม่มีอะไรมาพรากไปจากเราได้ครับแม้บางครั้งเราอ่อนแอแม้บางครั้งเราล้มเหลวแต่ว่าขอให้เราได้พึ่งพาพระคุณพระเจ้าและมีความชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอนะครับร่วมมือกับพระเจ้าส่วนของเราคือวางใจในพระองค์และร่วมมือกับพระองค์เสมอนะครับความชื่นชมยินดีของเราเป็นเหมือนความรู้สึกของความรอดถ้าความรักและความบริสุทธิ์เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของคริสเตียนความเชื่อเป็นเหมือนจุดยืนของเราความชื่นชมยินดีก็เป็นเหมือนความรู้สึกเป็นอารมณ์ของเราในฐานะผู้ที่รับความรอดมาแล้วขอให้เราอย่าสูญเสียไปนะครับเพราะว่าพระเยซูทรงทำเพื่อเราแล้วบนไม้กางเขนที่นั่นพระองค์แบกรับความทุกข์ก็เพื่อเราจะหายดีเพื่อเราจะเป็นสุขนะครับนั่นคือประการที่4เรามาสู่ประการสุดท้ายนะครับพี่น้องก็คือข้อที่5บอกว่า เมื่อความชื่นชมยินดีสูงสุดของเราอยู่ในพระเจ้าพระองค์จะทรงได้รับพระเกียรติสูงสุดในเราวันนี้จึงขอให้ความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราที่มีในพระเจ้าเนี่ยสอดคล้องกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติสูงสุดในชีวิตของเราอันที่จริงมันเป็นการดูหมิ่นมากๆที่เราเดินไปกับพระเจ้ารู้จักพระเจ้าแต่ว่าปราศจากความชื่นชมยินดีสูงสุดในพระองค์เพราะมันคงจะขัดแย้งไม่น้อยใช่ไหมครับถ้าผมบอกว่าผมหลงไหลในความล้ำค่าของพระคริสต์แต่ผมไม่ชื่นชมยินดีในพระองค์เลยหรือผมบอกว่าผมวางใจในสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อผมผมมั่นใจในสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อผมมากๆแต่ผมไม่รู้สึกยินดีในความเชื่อในความมั่นใจนี้เลยมันเป็นสิ่งที่สวนทางมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องนี้จากพระวจนะพระเจ้าที่จริงเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเราดูถึงความชื่นชมยินดียังมีอีกหลายสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรานะครับแต่วันนี้ยกมาอย่างน้อย5ประการเพื่อจะหนุนน้ำใจเรานะครับว่าพระเจ้าปรารถนาให้ผมและท่านชื่นชมยินดีและความชื่นชมยินดีนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์เมื่อเรากำลังเดินไปหาพระเจ้าและมันเป็นความชื่นชมยินดีแท้ เมื่อเราเดินกับพระเจ้าเป็นความชื่นชมยินดีที่มั่นคงถาวรเป็นสิ่งที่โลกนี้ไม่สามารถให้ได้นะครับและโดยกำลังของเราบางครั้งเราอาจจะอ่อนแอแต่ว่าผ่านทางพระเยซูเรามีความชื่นชมยินดีนี้ในพระเจ้าได้และสุดท้ายนะครับเมื่อเรามีความชื่นชมยินดีเช่นนี้พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในชีวิตของเราวันนี้เชื่อว่านกคีรีบูนในชีวิตของเราจะไม่เงียบเสียงไปนะครับพี่น้องเราจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าเสมอเราจะมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าไม่เพิกเฉยต่อความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราถ้าที่ผ่านมามีอะไรที่มักทำให้สายตาเราหลุดจากความชื่นชมยินดีเช่นนี้ไปมาขโมยความชื่นชมยินดีของเราไปหรืออาจจะเป็นการล่อลวงที่แยบยลมาทำให้เราหันไปหาความชื่นชมยินดีอื่นนอกจากในพระเจ้าวันนี้ขอเราพาตัวเองกลับมาเดินในทางของพระเจ้าเดินไปใน สิ่งที่พระเจ้าเรียกเรามีเป้าหมายคือพระเยซูคริสต์และระหว่างทางเราจะมีประสบการณ์แห่งความชื่นชมยินดีในทุกๆวันนะครับก็เชื่อว่าพระวจนะพระเจ้าตอนนี้จะได้ให้ข้อคิดและก็คำหนุนใจไปถึงพี่น้องนะครับให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ขอให้เราตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอ ขอให้พระองค์ประทับที่ขวามือของเราเพื่อจิตใจของเราจะชื่นชมยินดีเพื่อจิตวิญญาณของเราจะเป็นปีในพระองค์ขอพระเจ้าช่วยพี่น้องที่นี่ด้วยพระเจ้าให้วันนี้พระเจ้าพระเจ้าจะเป็นประสบการณ์เป็นข้อคิดที่มาถึงเขาพระเจ้าให้เขารู้ว่าพระองค์ปรารถนาให้เขาจะชื่นชมยินดีในพระเจ้าและให้เขาได้เดินไปกับพระเจ้ามีความชื่นชมยินดีแท้ในพระองค์ผ่านทางพระเยซูและรักษาความชื่นชมยินดีแท้ไว้ในชีวิตเสมออย่าให้อะไรมาพรากไปเพราะว่าเมื่อเขาชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระองค์จะได้รับพระเกียรติผ่านสิ่งนี้ขอพระองค์ทรงอยู่กับเราต่อไปด้วยพระเจ้าจนเรากลับมาพบกันใหม่วันนี้เราอธิษฐานต่อพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับเชื่อพี่น้องจะได้รับข้อคิดแล้วก็คำหนุนใจจากพระวจนะพระเจ้านะครับและถ้าพระเจ้าทรงโปรดเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ